ลดแล้วก็เป็นผลดีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ หนึ่งพยายามไปเช็คร่างกายตัวเองทุกๆเดือนนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ เช้ากับเที่ยงนะครับ ตอนเย็นไม่รับประทานอาหารนะครับไม่ไม่ทานข้าวนะครับ มาเพื่อนๆ เช้านี้ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าทางตลาดก็ปิดไปแล้วโชคดีครับเพื่อนๆขึ้นไปนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชะลอตัวนะครับไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ และถ้าเราอ้วนหนักๆโอวัลตินไข่ลวกครับสำหรับเช้าวันนี้ สำหรับอาพนม ร่างกายเขาจะได้แข็งแรงนะครับ ไงนะครับ ต้องดูด้วยว่าต้องไปตรวจต้องไปเช็คที่โรงพยาบาลและคลินิกนะครับ ว่าตัวเองเป็นโรคอะไรไหม นะครับ ความดันเบาจะไม่รับประทานข้าวเพื่ออะไรครับเพื่อลดหุ่นนะครับ หุ่นจะได้ดีนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะครับ ไม่ดีนะครับอายุ ไข่ลวกครับ ออกมันไข่ลวกนะครับบำรุงร่างกายนะครับ มากๆขาก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมลดลดน้ำหนักลงมาเหลือแค่หกสิบเจ็ด หกสิบห้านะครับแต่ก่อนแปดสิบห้านะครับ มากๆขาก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมลดลดน้ำหนักลงมาเหลือแค่หกสิบเจ็ด หกสิบห้านะครับแต่ก่อนแปดสิบห้านะครับ ทำทุกวันครับอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองครับลดเลยนะครับลดลงมาเลยนะครับ แต่การลดน้ำหนักก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นโรคอะไรไหมโอวัลตินไข่ลวกครับสำหรับเช้าวันนี้ สำหรับอาพนม ร่างกายเขาจะได้แข็งแรงนะครับ ปรุงแต่งด้วยพริกไทยนะครับตอนเช้าๆ สำหรับร่างกายนะครับไข่ลวกนะครับ เช้าละสามฟองนะครับโอวัลตินไข่ลวกครับสำหรับเช้าวันนี้ สำหรับอาพนม ร่างกายเขาจะได้แข็งแรงนะครับ อย่ากินจุกกินจิกนะครับอย่ากินจุกจุกจิกจิกนะครับ อาหารอะไรก็กินได้นะครับแต่ขอให้กินแค่สองเวลานะครับเช้าคุณจะทานมันสวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็ได้เวลาอาหารว่างนะครับตอนเช้าๆนะครับ เป็นไข่ลวกแล้วก็โอวัลตินนะครับ ตอนเช้า โอวัลตินหวานนะครับอย่างของผมนี่ไม่มีความดันเบาหวานปกตินะครับไปวัดที่โรงพยาบาลทุกเดือนนะครับเช็คร่างกายนะครับเช็คร่างกายของเจ้าของเองนะครับ แล้ว ทำทุกวันครับอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองครับลดเลยนะครับลดลงมาเลยนะครับ แต่การลดน้ำหนักก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นโรคอะไรไหม ไข่ลวกครับ ออกมันติดแล้วก็ไข่ลวกนะครับ มาเพื่อนๆ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตลาดเขาปิดไปแล้วครับนะครับ แล้วก็ ยังไม่รับประทานข้าวเพื่ออะไรครับเพื่อลดหุ่นนะครับ หุ่นจะได้ดีนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะครับ ไม่ดีนะครับอายุ นะครับ ต้องดูด้วยว่าต้องไปตรวจต้องไปเช็คที่โรงพยาบาลและคลินิกนะครับ ว่าตัวเองเป็นโรคอะไรไหม นะครับ ความดันเบาติดแล้วก็ไข่ลวกนะครับ มาเพื่อนๆไม่ทานหวานอะไรก็ช่างนะครับ เช้ากับเที่ยงและตอนเย็น งด ปรุงแต่งด้วยพริกไทยนะครับตอนเช้า สำหรับร่างกายนะครับไข่ลวกนะครับเช้าละสามฟองนะครับ เป็นอาหารที่ชั้นเลิศนะครับ ครับวันละฟองหรือ เช้าสองฟองอย่างนี้ครับเป็นไข่ลวกนะครับ ไข่เจียวนะรู้อยู่กับไข่ดาวนะครับอันนี้คือไข่ลวกอดนะครับ ถ้า อดไม่ได้จริงก็คือนมนะครับนมหนึ่งขวดหรือกล่องหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าอย่าให้ขาดนะครับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าร่างกายคนเราช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชะลอตัวนะครับไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ และถ้าเราอ้วนหนักๆลดแล้วก็เป็นผลดีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ หนึ่งพยายามไปเช็คร่างกายตัวเองทุกๆเดือนนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับไม่ทานหวานอะไรก็ช่างนะครับ เช้ากับเที่ยงและตอนเย็น งด เป็นอาหารที่ชั้นเลิศนะครับ ทำทุกวันครับอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองครับลดเลยนะครับลดลงมาเลยนะครับ แต่การลดน้ำหนักก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นโรคอะไรไหม ไข่ลวกครับ ออกมันคืนนี้ก็เข้าเวรนะครับ ยี่สิบสี่แล้วก็ออกมาตลาดมาหาอะไร รับประทานตอนเช้าๆ แล้วก็จะเป็นกับข้าวนะครับ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าร่างกายคนเราช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชะลอตัวนะครับไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ และถ้าเราอ้วนหนักๆเช้านี้ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าทางตลาดก็ปิดไปแล้วโชคดีครับเพื่อนหวานนะครับอย่างของผมนี่ไม่มีความดันเบาหวานปกตินะครับไปวัดที่โรงพยาบาลทุกเดือนนะครับเช็คร่างกายนะครับเช็คร่างกายของเจ้าของเองนะครับ และโอนตินไข่ลวกครับสำหรับเช้าวันนี้ สำหรับอาพนม ร่างกายเขาจะได้แข็งแรงนะครับ ไม่ทานหวานอะไรก็ช่างนะครับ เช้ากับเที่ยงและตอนเย็นงดข้าวตอนเช้าๆนะครับเตรียมตัวนะครับสองเวลานะครับ เช้าเที่ยง ตอนเย็นไม่รับประทานข้าวนะครับ ตอนเย็นครับ แล้วก็ขอเช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจดังปรารถนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสี่สิบขึ้นไปนี้อย่าทำให้ตัวเองอ้วน เริ่มจากสี่สิบ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตลาดก็ปิดไปแล้วครับนะครับ แล้วก็ หวานนะครับอย่างของผมนี่ไม่มีความดันเบาหวานปกตินะครับไปวัดที่โรงพยาบาลทุกเดือนนะครับเช็คร่างกายนะครับเช็คร่างกายของเจ้าของเองนะครับ แล้วครับวันละฟองเลย เช้าสองฟองอย่างนี้ครับเป็นไข่ลวกนะครับ ไข่เจียวนะรู้อยู่กับไข่ดาวนะครับอันนี้คือไข่ลวก ไข่ลวกนะครับ นี่คือไข่ลวกนะครับ อันนี้คือโอนตินนะครับตอนเช้าๆนะครับรับโอนโอน แล้วก็ขอเช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจดังปรารถนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับต้องทำให้ได้นะครับ ถ้าทำได้จะเป็นผลดีต่อร่างกายของเรานะครับ หลีกเลี่ยงอาหาร เช้านี้ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าทางตลาดก็ปิดไปแล้วโชคดีครับเพื่อนๆไข่ลวกนะครับบำรุงร่างกายนะครับ สี่สิบขึ้นไปนี้อย่าทำให้ตัวเองอ้วน เริ่มจากสี่สิบ เช้านี้ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าทางตลาดก็ปิดไปแล้วโชคดีครับเพื่อนๆภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตลาดก็ปิดไปแล้วครับนะครับ แล้วก็ อย่ากินจุกกินจิกนะครับอย่ากินจุกจุกจิกจิกนะครับ อาหารอะไรก็กินได้นะครับแต่ขอให้กินแค่สองเวลานะครับเช้าคุณจะทานมันตินแล้วก็ไข่ลวกนะครับ มาเพื่อนๆต้องทำให้ได้นะครับ ถ้าทำได้จะเป็นผลดีต่อร่างกายของเรานะครับ หลีกเลี่ยงอาหารข้าวตอนเช้าๆนะครับเตรียมตัวนะครับสองเวลานะครับ เช้าเที่ยง ตอนเย็นไม่รับประทานข้าวนะครับ ตอนเย็นครับวันละฟองเลย เช้าสองฟองอย่างนี้ครับเป็นไข่ลวกนะครับ ไข่เจียวนะรู้อยู่กับไข่ดาวนะครับอันนี้คือไข่ลวก อย่ากินจุกกินจิกนะครับอย่ากินจุกจุกจิกจิกนะครับ อาหารอะไรก็กินได้นะครับแต่ขอให้กินแค่สองเวลานะครับเช้าคุณจะทานมันเช้ากับเที่ยงนะครับ ตอนเย็นไม่รับประทานอาหารนะครับไม่ไม่ทานข้าวนะครับ มาเพื่อนๆ ปรุงแต่งด้วยพริกไทยนะครับตอนเช้า